อะไรอ่ะเดต้า
ฮะ
อะไรอ่ะ
ตีกลอง
พี่กองเหรอ
เขาเอาไว้ตีกลอง
นี่ป้าแกะให้ครับ
ใครซื้อให้อ่ะ
ฮะ
ใครซื้อให้อ่ะ
ที่ถามใครซื้อให้ เลต้าซื้อให้
ใครซื้อให้อ่ะลูก
ได้สีให้
โอ้
ต้าซื้อให้
เดต้าซื้อให้ใครอ่ะลูก
ให้ป๊าป๊า
โอ้ซื้อให้ป๊าป๊าเหรอซื้อให้ป๊าป๊าทำไมอ่ะ
ให้ป๊าป๊า
ซื้อให้ป๊าป๊าทำไมอ่ะ
ไม่มีตีกลองนี่นะคะ
ครับไม่ใช่ฮะ
ตีกลองตีกลอง
ป๊าป๊าเขาโตแล้วเขาไม่อยากได้หรอกเดต้าซื้อมาให้เขาทำไมอ่ะ
ป๊าป๊าจิงตองไหมล่ะ
ฮะ
จิงตองไหมล่ะมา
ติงตองไหมล่ะป๊าป๊า ป๊าป๊าทำเป็นไหมล่ะ
ต้องอ่านคู่มือ เนี่ยคู่มือเนี่ย
ป๊าทำเป็นไหมล่ะป๊าป๊า
เนี่ยป้าอ่านคู่มือก่อน
เดต้าชอบไหม
ติ๊งตองติ๊ง
เดต้าชอบไหม
ติ๊งตองติ๊ง
ชอบไหมบอกมาม่าก่อน
ชอบ
ชอบครับ
ชอบครับ
มันร้องเพลงได้ด้วยใช่ไหม
ก่อนอย่าเพิ่งยังตีไม่ได้เจ้าเดี๋ยวมันเสีย
มันร้องเพลงได้ด้วยใช่ไหมลูก
ติ๊งตองติ๊งตองติ๊งตอง